ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะครับ โดยเฉพาะผู้ชายภาคกลาง คนขี้อายไม่กล้า แต่มีฝันที่จะร้องเพลง คือจับไมค์ปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้แน่นอนครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวันนี้ อ๊อฟไม่ได้เลือก ที่จะกล้ามาสมัครในวันนั้นวันไหนไม่รู้ในปี สี่แปด นะครับ คงไม่มีอ๊อฟในวันนี้ที่เป็นที่เป็นสุดยอดนักล่าฝัน เป็นนักร้องมืออาชีพ แล้วก็สามารถทำให้ทุกคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องเราภูมิใจได้ มาจากความกล้าทั้งนั้นครับ กล้าที่จะ สู้กับฝันตัวเอง สานฝันตัวเองให้ได้ เพราะนั้นเนี่ยนาทีนี้ครับเป็นนาทีสำคัญมากๆที่จะทำให้น้องๆเนาะพิสูจน์ความฝันตัวเองครับ เราไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องไปคิดเลยว่าเรากับคนที่เขามีฝันเหมือนกัน ใครจะแพ้ใครชนะ วันนี้อยู่ที่ตัวเราเลยครับว่าถ้ากลัวยิ่งต้องทำยิ่งต้องกล้าเลย เข้ามาสมัครกันเลยครับ ในวันที่ แปด กับ เก้า เดือนพฤษภาคมนี้ ภาคกลางเนาะ ก็ บอกเลยครับ เคล็ดลับอย่างเดียวคือความกล้า พี่อ๊อฟมาวันนั้นก็งงๆกันครับ อยากเป็นแชมป์เลย เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆทุกคนนะ ตั้งใจกันมาอยู่แล้ว ผมว่าชนะชัวร์เป็นแชมป์ชัวร์ครับเนาะเจอกันครับกับ เอ เอฟ รุ่น สิบสอง ครับ เป็นกำลังใจให้ เย้